ได้นะ
อะไร
เอาไม่มีอะไรไปต่อเลยค่ะเอา
พร้อม
น้ำชอบอ่ะมา
เป็นไงบ้างปราง
มันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะวันนี้มัน
ค่ะวันนี้
ได้สัมภาษณ์จากโอบแล้วเป็นไงบ้าง
ฮะ
อ๋อ เออ ก็ โอเค
อ่า
นี่คือวันนี้มาเจอกัน
เออครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่
ครั้งแรกไหมหลังเลิกไป
ก็ไม่ค่ะจริงๆแล้วมีไปทำงานด้วยกัน ก็มาเจอกันหลายครั้งแล้วค่ะ
แต่บรรยากาศที่มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ต่างคนต่างให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องนี้แล้วเป็นไงบ้างอะมาปราง
มันโล่งไหมสบายขึ้นใจขึ้น
ก็
มะปรางมองตรงลูก
สบายใจสบายใจขึ้นหรือว่าเขาก็น่าจะคิดมาอย่างดีแล้วว่า
กดดันไหมวันนี้คนจับตามองแบบคู่เราเป็นพิเศษเลย
กดดันไหม
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงเหมือนกัน
แล้วเรามีโอกาสได้คุยอะไรกันไหมแบบว่าแบบ
วันนี้คือจะ
ได้คุยกับอะไรเขาอะไรไหม
หลังเวที
อย่างวันนี้เหรอคะ
เออวันเนี้ย
ใดๆอะไรเงี้ย
วันนี้ค่อนข้างยุ่งอะค่ะเพราะว่าก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องแต่ว่าคุยกันเรื่องแบบบรีฟงานอะไรมากกว่า
ถามจริงมันมี moment ที่แบบประมาณแบบ
เกรงไหมเกรง
เก่งอะไรอะไรเงี้ย
เกรงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่เกรงค่ะแต่ว่า ก็แบบ ไม่รู้บางทีว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่คิดว่าเขาน่าจะแบบโอเคแหละ
เออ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 
เหมือนเป็นมิติใหม่เหมือนกันเนาะ
มิติใหม่เหรอคะยังไงคะ
<laughs> เพิ่งเลิกกันแบบแต่แล้วก็แบบมา
แบบใหม่
โอ๊ยมันก็ไม่ได้เพิ่งขนาดนั้นมันก็สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะแล้วก็ทำงานด้วยกันมา
ออกงานคู่กันแล้วแบบ
เออ
หลายหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันยังมีงานที่ค้างคาต้องทำด้วยกันอีกใช่ไหมปาง
มีไหมมีไหม
ยังไม่ข้างทางเลยนะคะ มันดูเหมือนว่า
<laughs>
มันยังต้องมีต่อ
งานต่อเนื่องต่อเนื่อง
มันยังสามารถมี
เนื่อง
เออ
อีกได้นะคะในอนาคต
เออ
เออ
แต่
ก็ตอนนี้ไม่ได้มีแล้วค่ะอาจจะมีแคมเปญกับทางช้างเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแต่
แต่ต่อไปถ้ามีงานคู่กันก็ยังรับได้ไปเรื่อย
อ่า
ได้ค่ะก็ต้องดูว่างานเป็นในรูปแบบ
อืม
อย่างเมื่อกี้ตอนแรกหลายคนก็เอ้ยคิดว่าเราจะไม่สามารถถ่ายภาพคู่กันได้หรือเปล่าแต่เราก็สามารถไม่มี
เออ
ได้ค่ะได้ค่ะทำไมถึงถ่าย
อะไรอยู่แล้ว
จาก
เออ
message ที่ถ้าเกิดให้คุณเข้าใจผิดปรางมีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยังอ่ะ
เรื่องอะไรนะคะ
ในการสื่อสาร message การเขาเข้าใจผิดระหว่างเรากับพี่อะไรเงี้ยทำให้เขาเข้าใจ
อ๋อ ค่ะ
อ่าอ่า
ปราง
เรื่องที่เข้าใจผิดไม่ได้คุยอะไรกันค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรามีคนที่เรารู้เรื่องราวว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่แล้วค่ะก็ไม่ได้มาพูดคุยอะไรกัน
โอ้โห เออ
ส่วนตัวมันกระทบกับเราในจิตใจหรือว่า
เรากังวลไหมอ่ะ
สถานะแม่ลูกที่มันแบบอาจจะออกมาตอบแล้วเหมือนดีกันแล้วทั้งคู่แต่ว่ามันกลายเป็นแบบ คนไปต่อความยาวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติค่ะที่แบบว่าคนจะแบบปะติดปะต่อกันด้วยข้อมูลที่เขามีอยู่นะคะเพียงเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรใครว่าใครอยากจะคิดในรูปแบบไหนค่ะณวันนี้เราสองคนเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นในรูปแบบเพื่อนมากกว่าก็คือเราสามารถทำงานกันได้ปกติอะไรนะคะ
ตัวเราไม่ได้นอยใช่ไหมคะ นอยไหมคะ
นอยไหมคะถ้าเกิดมีข่าวที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างแรงเราก็นอยค่ะก็
มี
บาง
ยอมรับว่านอย
คอมเมนต์แย่ๆที่เรามีโอกาสได้เห็นได้อ่านบ้างไหมปราง
ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ <chuckles> แต่ว่าก็เหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับมากกว่าว่ามันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เราไม่สามารถ
เอ อแล้ว
control ความคิดของคนได้
มีคอมเมนต์ที่เลยเถิดนะเลยเถิดที่แบบว่าเกินไปนะเธออะไรเงี้ย
negative เกินขอบเขตแล้วลุกล้ำส่วนที่เราแบบไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ย
เออ พื้นที่ส่วนเออ
เออ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าพอมันเกินไปมากๆเราไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเราหรือเปล่าเราก็เลยไม่แน่ใจคือเอาแค่อ่านแต่ให้เรารู้สึกสบายใจดีกว่า